ค่ะน้องภูมิ Happy Birthday ล่วงหน้านะ
ขอบคุณนะครับ
คะ
มาจากไหน
มาจากสะพานใหม่กรุงเทพค่ะ ที่มีมุกมาเล่นด้วย
จัดมาเลยครับ
หน้ากากอะต้านไวรัสแต่เธอน่ารักอะเราต้านไม่ไหว
จริงเหรอต้านไม่ไหวเลยเหรอ
งุ้ยน้องภูมิน่ารักเกิน
เฮ้ยพี่ก็น่ารัก
น้องภูมิ อุ้ยจะพูดอะไรอ่ะอุ้ยตื่นเต้นน่ะน้องภูมิคุยกับพี่ได้ไหมพี่ไม่รู้ไม่รู้จะคุยอะไรกับภูมิตื่นเต้น
ได้เลย ได้ ผมก็อยากขอบคุณมากที่ที่มาหากันนะ
อืมพี่น้องภูมิน่ารักมาก
ดีใจมากๆเลยแล้วก็ของขวัญด้วย
ไม่รู้ว่าจะชอบไหมนะ
แค่มาหากันก็ชอบมากแล้วครับ ไว้จะเปิดดูนะฮะ
ได้
สัญญาก่อนว่าจะดูแลตัวเองด้วย
สัญญา
รักตัวเองเยอะๆกินพี่ไฟก่อน อันนี้ก็รูปภูมินะครับ
ค่ะ
ถ้าคิดถึงกันก็หยิบรูปนี้ขึ้นไปดูนะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย